เอ้ยฝุ่นเยอะปัดฝุ่นหน่อยเฮ้ยเออ ข้าวข้าวไปไหนอ่ะดีโชว์ความเก่งกล้าสามารถเฮ้ยเฮ้ยไอ้มดกระตุนเฮ้ยโอ้ จริงๆผมก็ชอบพะแนงหมูนะครับเพราะว่ามันมีรสที่จัดจ้านแล้วก็ราคาก็ยังถูกอีกด้วยนะครับ
จะโอ้โห
แหก แหกด้วย เย็บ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  super jump แหกอันหนึ่งอันสองแหก เฮ้ยโดนเมียใช้ซื้อของกูนี่ขึ้นเลยลุกขึ้นมาถีบถีบจักรยานออกไปซื้อโอ้ยโอ้หลับ โอ้ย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 เฮียเออ bye เพื่อน bye เพื่อนเออเจอกันพรุ่งนี้เว้ยกูเข้าบ้านก่อนเว้ยเออเข้าบ้านแบบดิจิตอล เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปด้วยเฮ้ยกูไม่ว่างกูไปส่งรถ รองเท้านั่นอย่างติดหนึบแหก เอาแล้วนะครับเอาตอนนี้นะครับ หมุนนี่ดูดีมีออร่ากูเตะเมียกูเตะอย่างนี้อู้อู้ ดิวโดที่บ้านมันเอาไม่มันมันต้องเล่นในนี่อู้อู้ และแล้ววันนี้กูหนีเมียมาขี่เรือเล่นกับกิ๊ก <laughs> เฮ้ยเมียมาหลบก่อนเฮ้ย แหก มันเป็นงึกงึกงักงักมันเป็นกระอึกกระอากอา ฟิตซ้อมร่างกายอย่างสม่ำเสมอแหก
เข้ามาบังกา
กูยืนขึ้นเลยเฮ้ยสแรมดังเฮ้อโอ้โหนี่มันดังแป้นแตกกูจะพิสูจน์ให้มึงดูว่ากูเป็นคนหัวแข็งตอนนี้ไม่แข็งละไอสัตว์ทุกชีวิตปลอดภัยรองเท้านั่นยางแหก ถีบลูกน้อยตกเปขาหักขาเปไปจนตาย โอ้ยจะเสียดักเสียดักเสียดัก ไม่ได้แดกกูหรอก กูเป็นใครไม่รู้จู่ๆกูก็เกิดรักมันขึ้นมาขอก่อนหน่อย กล้องกูไอสัตว์ แหก กูยืนขึ้นเลยเฮ้ยถ่ายอะไรถ่ายอะไรนี่ เออโอ้โหช้างนี่มันเป็นสัตว์กินเลือดจริงด้วยเฮ้ย แผนกูหลอกจับนมหลอกจับนมจับนม โอ้ยฟินเราต้องก้าวผ่านอุปสรรคเฮ้ย เมาเมาพอยังพอยังเมากูเมากูเมา มานี่มีหน้ามีรูลืมดูตกลงไปเลยกู